ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 87 อดทน และณตอนนี้มุมหนึ่งของเมืองกรงเล็บมังกรแห่งอาณาจักรเก้ามังกร เภทภัยก็ได้เริ่มมากล้ำกรายเฉียวเฟิงอย่างที่มันไม่รู้ตัว นายน้อยคนของเราที่ไปส่งของหายตัวไปอีกแล้วขอรับ อะไรนะ นี่คนที่เท่าไหร่แล้ว คนที่สามแล้วขอรับนอกจากนั้นอะไร คือว่าคนที่หายตัวไปครั้งนี้เป็นคุณชายต้าเฉิง ท่านอาเล็กของคุณชายน้อยนะขอรับ ต้าไห่ตอนนี้เป็นกังวลแล้ว ท่านอาเล็กต้าเฉิงนั้นนับเป็นน้องชายของบิดามัน นอกจากนั้นยังนับว่าเป็นคนจิตใจดีงามอีกด้วย ตอนต้าไห่ยังเด็กก็ได้ท่านอาเล็กผู้นี้เลี้ยงดูอย่างเมตตา และด้วยอายุวัยที่ไม่ห่างกันมาก ต้าเฉิงจึงคล้ายเป็นพี่ชายของต้าไห่มากกว่าท่านอา ตอนนี้ต้าไห่ทำสีหน้าขบคิด เรื่องนี้น่าจะไม่ใช่เรื่องธรรมดาสามัญเสียแล้ว หลายปีนี้ต้าไห่ดูแลควบคุมธุรกิจการค้าทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เป็นตัวแทนของศิษย์พี่ใหญ่ ทำให้ทั้งอิทธิพลและชื่อเสียงเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างในนามกลุ่มการค้าตระกูลต้า แม้จะเป็นแบบนั้น หากแต่ต้าไห่ก็ระมัดระวังตัวอยู่เสมอ พยายามทำตัวให้ไม่เป็นจุดสนใจ ดังเช่นที่เฉียวเฟิงแนะนำ นอกจากนั้นเวลาติดต่อการค้าใดๆ ก็มักหาคนไว้ใจทำงานแทน เพราะเกรงหากตัวเองโด่งดังหรือเป็นจุดสนใจมากจนเกินไป เภทภัยย่อมเข้ามาสู่ตัวได้ง่าย ดังเช่นศิษย์พี่แนะนำ และด้วยความระมัดระวังตัวมานานปี ทำให้การทำการค้าของต้าไห่ราบรื่นดีเสมอมา แต่วันนี้ดูเหมือนว่าเภทภัยที่ไม่อาจจะรู้ได้ ได้ก้าวเข้ามาสู่ตัวมันแล้ว ต้าไห่ไล่คนรับใช้ออกไป ก่อนจะเอามือกำป้ายสื่อสารแน่น นี่เป็นอีกครั้งที่พอมันเจอปัญหา มันรับรู้ได้ว่าปัญหาแบบนี้ไม่ควรแก้ปัญหาด้วยตัวเอง จำต้องพึ่งพิงศิษย์พี่ใหญ่เท่านั้น และนอกจากนั้นตอนนี้จิตใจของต้าไห่ก็เป็นกังวล เพราะเป็นห่วงท่านอาเล็กที่เป็นดั่งพี่ชายแท้ๆของตัวเอง ข้าไม่รู้จริงๆนายท่านอ่ะ เพีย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  นายท่านได้โปรดหยุดเถอะอ่ะ เพีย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  เสียงแส้ฟาดใส่อย่างไม่ยั้งอีกครั้ง แม้ตอนนี้บุรุษตรงหน้าจะดูน่าเวทนาเหลือเกิน ทั่วร่างชุ่มไปด้วยเลือด ไม่ช้าก็มีบุรุษผู้หนึ่งในชุดดำพูดขึ้น มันคือผู้คุมที่อยู่ณที่แห่งนี้ เฮ้ย มันบอกว่าตัวมันไม่รู้อะไรวะ เจ้าว่าไง พวกเราควรเชื่อมันดีหรือไม่ บุรุษผู้ถือแส้ตอนนี้ใบหน้าของมันปรากฏรอยยิ้มอันโหดร้าย แล้วมันจะทำไมกันล่ะ ข้าก็แค่หาอะไรทำฆ่าเวลา ไม่ว่ามันจะรู้หรือไม่รู้ ก็ไม่สำคัญ <laughs> ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะของผู้คุมดังขึ้นในห้องอันมืดมิด ในห้องนี้มันเป็นห้องอับทึบ ชื้น และมีเพียงแสงเล็กน้อยจากเทียนไขที่ตั้งอยู่กลางห้อง โดยรอบห้องทรมานอันใหญ่โตนี้มีห้องคุมขังนับร้อยอยู่รายล้อม หากผู้ใดได้ถูกจับมาคุมขังณที่แห่งนี้ มันย่อมรู้สึกถึงความหวาดหวั่น เดียวดาย และไร้อิสรภาพยิ่ง นอกจากผู้ที่ถูกจับขึงกำแพงหินแล้ว ที่พื้นห้องคุมขังนี้ก็เป็นหินอันเย็นเฉียบ ตอนนี้ก็มีบุรุษหนุ่มอีกคนหนึ่งที่ถูกนำตัวมาณที่แห่งนี้ โดยที่บุรุษผู้นี้นั้นมันได้แสร้งแน่นิ่งไม่ไหวติงทำเป็นสลบอยู่ หากแต่หูของมันล้วนได้ยินทุกสิ่ง นอกจากนั้นสมองของมันก็กำลังเร่งขบคิดหาทางออกจากที่แห่งนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด หลังจากได้ยินเสียงผู้ถูกทรมานอยู่นาน สิ่งหนึ่งที่บุรุษผู้นี้รับรู้ก็คือ ไม่ว่ามันจะพูดความจริงหรือไม่ ชะตาชีวิตมันก็น่าจะมีจุดจบเพียงหนึ่งเดียวรออยู่ นั่นคือความตาย เมื่อคิดได้ดังนั้นต้าเฉิงผู้อาภัพก็ได้แต่คิดในใจของตัวเองถึงสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ ตอนนี้ภาพในหัวของต้าเฉิงมีแต่ภาพอนาถของตัวเองปรากฏ ดูท่าวันนี้ชะตาชีวิตของมันคงมีทางรอดน้อยเต็มที และในขณะที่มันอยู่ในโลกแห่งความคิด เฮ้อ เสียงของหนึ่งผู้ถูกทรมานกรีดร้องเสียงดัง ก่อนสุดท้ายจะสิ้นใจ ต้าเฉิงตอนนี้สัมผัสถึงรางร้ายบางอย่างได้อย่างรวดเร็ว เจ้าทำคนตายเพิ่มอีกแล้วนะ มันยังไม่ได้พูดอะไรเลยที่มันชิ้นเป็นอัน ถ้าเราไม่ได้อะไรไปรายงานนายท่านแบบนี้ เจ้ากับข้าตายอย่างน่าอายพวกมันเสียอีกนะ อย่าลืมล่ะ บุรุษร่างสูงใหญ่ซึ่งน่าจะเป็นหัวหน้าของผู้ทำทัณฑ์ทรมาน พูดขึ้นหลังจากเห็นคนที่นำมาเป็นศพไปอีกหนึ่งคน บุรุษที่ฟาดแส้ราวกับคิดอะไรอะไรได้ จากที่ทำงานไปดื่มสุราไป อยู่ๆก็เหงื่อซึมหลัง และมีใบหน้าเป็นกังวลยิ่ง ราวกับว่ามันกำลังจะเจอกับความน่ากลัวเป็นที่สุด มือมันสั่นเล็กน้อยครู่หนึ่งก่อนรีบพูดจาอย่างนอบน้อม ท่านหัวหน้า ข้าขอโทษ ข้าลืมตัวไป ข้าจะตั้งใจทำงาน ช่างมันเถอะ โชคดีที่ข้าได้ตัวของพวกมันมาอีกคน แต่รอบนี้พวกเราต้องซักไซ้มันให้ได้ความอะไรไปรายงานนายท่านบ้าง ไม่งั้นเรื่องนี้หากข้าโดนนายท่านเรียกตัว ไอ้เวรไม่เอาไหนเช่นเจ้าที่มีดีแต่เมา ข้าจะเอาตัวเจ้าไปด้วย หากนายท่านเรียกข้าเข้าไปพบ ข้ารู้แล้วท่านหัวหน้าโปรดเมตตา โปรดเมตตาข้าเถิด อย่าให้ข้าไปพบนายท่านเลย ตัวท่านเป็นคนเก่าคนแก่ นายท่านย่อมเมตตาท่านบ้าง แต่ข้ายังไม่มีผลงานอะไรเลย ถ้านายท่านพบข้าอีกครั้ง ข้ามีหวังตายแน่ แถมตายอย่างทรมานอีก นายท่าน ท่านต้องเห็นใจข้านะขอรับ ตอนนี้นายทันทรมานมีท่าทีน่าเวทนาแล้ว ไม่ช้าผู้เป็นหัวหน้าผู้คุมก็บอกว่าให้มันไปนำไอ้คนใหม่มา ตอนนี้ต้าเฉิงแกล้งสลบ ร่างแห่งมันถูกจับไปมัดไว้กับแท่นทรมานแล้ว และด้วยความที่ต้าเฉิงได้ยินทุกอย่างที่นายทันทรมานพูดกัน มันก็พอนึกคิดในใจและพบทางเอาชีวิตรอดแล้ว แม้มันจะเป็นทางรอดที่ออกจะดูบ้าบอไปบ้าง เมื่อต้าเฉิงถูกหมัด ชายร่างใหญ่ที่ถือแส้ก็นำธูปบางอย่างมาให้มันดม มันมีกลิ่นเหม็นแปลกๆ ต้าเฉิงมั่นใจสิ่งนี้ต้องเป็นยาที่ช่วยให้ได้สติจากการสลบเป็นแน่ ตัวต้าเฉิงสูดมันเข้าไปก็รู้สึกถึงความโล่งโปร่งสบายหัว ต้าเฉิงแกล้งทำเป็นเหมือนเริ่มได้สติขึ้นมาเล็กน้อย มันเล่นได้อย่างสมจริง ส่วนเหตุผลที่ต้าเฉิงไม่สลบอย่างสมบูรณ์เมื่อถูกนำตัวมาที่นี่ นั่นก็เพราะหลานที่ราวกับเป็นน้องชายของตัวมันได้ถ่ายทอดเคล็ดวิชาฝึกปราณประหลาดให้ นอกจากนั้นยังมีเคล็ดต้านพิษ แม้มันจะไม่ถึงกับฝึกสำเร็จแต่อย่างน้อยๆ ก็ทำให้ตัวของต้าเฉิงนั้น มีการฟื้นตัวต่อพิษและโอสถประหลาดได้เร็วกว่าคนอื่นมากนัก และนั่นก็ทำให้เมื่อมันถูกนำตัวมาได้ครึ่งทางก็ได้สติ สิ่งเดียวที่ติดขัดคือต้าเฉิงนั้นมีฐานพลังต่ำ และทักษะการต่อสู้ห่วยจนเกินไป ทำให้แม้รู้สึกตัวแต่กลางทางก็ไม่กล้าหนี เพราะเวลาที่ถูกพามามันพบว่าคนที่ลักพาตัวมันนั้นต่างเป็นระดับจอมคน ต้าเฉิงที่ยังไม่ได้เป็นแม้แต่นักรบ มันย่อมคิดยอมแพ้รักษาชีวิตอีกนิด จะดีกว่ารีบตายระหว่างทาง เสียงน้ำเย็นสาดเข้าใบหน้าของต้าเฉิง ตอนนี้ต้าเฉิงทำหน้านิ่งและค่อยๆลืมตาอย่างช้าๆ ตัวมันเองพยายามทำตัวให้นิ่งและดูใจเย็นที่สุด ไม่ช้าเสียงนายทันทรมานก็ดังขึ้น
ไอ้หนุ่มถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็พูดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้ารู้มา
พูดจบมันก็ตบไปที่ใบหน้าต้าเฉิงเสียงดัง ต้าเฉิงสะกดความเจ็บปวดทำหน้านิ่ง ราวกับว่าตัวมันเองเป็นยอดยุทธที่ผ่านการฝึกมาอย่างดี ทั้งๆที่ในใจกำลังคิดว่า
แม่มันสิ ทำไมมันมือหนักขนาดนี้วะ แค่ทีเดียวทำเอาข้าน้ำตาเกือบเล็ด
แม้ต้าเฉิงจะคิดเช่นนี้ หากแต่ภายนอกต้าเฉิงกลับแกล้งทำเป็นบุรุษกล้า มีท่าทรหด เสียงกัดปากกบกรามของมันดังนัก นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ